มาดูองค์จริงเราเราทำกี่พิมพ์
ทำสองพิมพ์
สองพิมพ์
สองพิมพ์แต่ว่ามีสองหลัง
สองหลัง
ใช่
สองพิมพ์สองหลังหมายถึงว่า
มี
ด้านหลัง
ด้านหลังมีสองแบบ
สองแบบเป็นแบบไหนบ้าง
มีแบบอ่าอะไรเงี้ย มีหลังแบบกับหลังยันครับ
นะหลังแบบกับหลังยัน นี่โอ้อันนี้อันนี้เป็นองค์จริงแล้วใช่ไหม
อ่า ใช่ครับองค์จริงแล้ว
นะองค์จริงแล้วโอ้ความหนาประมาณนี้เลยเหรอ
อันนี้จะเป็น ใช่ครับ
โอ
จะเป็นฐานทอง
้ โอ้ก็ถือว่า
ฐานทองคำแท้กระบองทองคำแท้แล้วก็จะเป็น
อ๋อกระบองทองคำแท้
ใช่ครับ
คือหมายถึงเอาทองคำฝังหรือไงหรือแปะทองคำ
เป็นหน้ากากทองคำครับ
หน้ากากทองคำนะ
ใช่ครับแล้วเราปั๊ม้ปั๊มไปแทนที่
โอ
ที่ตัวฐานเลยครับ
อ๋อเหรออันนี้หน้ากาก
หน้ากากครับ
นะแล้วหน้ากากกับกระบองนี่นะตะบองนี่ติดกันไหม
กระบอง
นะเป็นหน้ากากที่ติดกันไหมหรือว่าคนละชิ้น
เป็นคนละชิ้นครับ
คนละชิ้นเหรอโอ้นะฮะอันนี้เป็นแถบทองคำนะ
ใช่ครับ
ความหนาประมาณนี้เลยนะโอ้แต่เนื้อเขาสวยมาก
ครับ
อันนี้เป็นหลังแบบเหรอ
หลังแบบครับ
โอ้หลังแบบนะอันนี้เป็นหลังแบบนะครับนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกเนื้อ
เพราะว่าตัว เนื้อตัวนี้ก็จะ เป็นใช้ส่วนผสมหลายอย่างครับ
เหรอ
มีผงกะลามะลิเกสรทั้งห้า
อ๋อ อ๋อฮะ
มีอ่า โอ้หลายอย่างเลยครับที่เราได้ได้ได้
โอ้
บรรจุลงไปในนี้
โอ้โหดู
น้ำผึ้งตั้งอิ้ว
นี่นี่พระเพิ่งทำนะแต่ทำไมเก่าจังเลยดูว่า
เพิ่งทำครับ
นะเราออกแบบโบราณเลยนะ
ใช่ครับ
นะเนื้อจะออกเก่าเลยนะ
พอเราปิดปิดทองคำแท้ลงไปปุ๊บเราก็จะ นำลัก ลักมาทามาอีกครับมันก็ได้ดูเหมือน
น้ำรัก
เหมือน เหมือนงานงานเก่าครับงานโบราณอะไรครับดูเข้ม้ขลัง
โอ ถือว่าคลาสสิกอะนะเป็นงานคลาสสิกนะความหนาเนี่ยจริงๆแล้วการการทำเนี่ยนะครับความหนาเนี่ยจะเท่ากันทุกองค์ไหมหรือไม่
ใช่ครับ ก็ มันจะไม่เป๊ะทุกองค์ครับแต่ก็จะอยู่ในประมาณนี้ครับ
ไม่เป็นทุกองค์ ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะถ้าอันนี้พิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
พิมพ์ใหญ่ใช่ครับ
นะพิมพ์ใหญ่เนี่ยถ้าดูแล้วประมาณสองเซนได้ไหม นะถ้าถ้าความสูงประมาณ
พิมพ์ใหญ่ความสูงนะครับ สามจุดห้าเซนครับ
ฮะ
สามจุดห้าเซน
ความสูงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
สามจุดห้าเซนโอ้ผมผมกะว่าประมาณสองเซนโอ้สามจุดห้านะ
สามจุดห้า อันนี้ครับสองจุดห้าอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็ก
นะ อันนี้สามจุดห้าอ่าฐานอ่าฐานกว้างเท่าไหร่
ฐานกว้างอ่าสองจุดห้า
สองจุดห้านะสองจุดห้ากับสามจุดห้า
ฐานกว้างสองจุดห้า สามจุดห้าใช่ครับ
โอ้นะฮะองค์กำลังสวยเลยนะเลี่ยมทองสวยอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ
พิมพ์ใหญ่ครับ
นะถ้าดูพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะ
ใครพิมพ์เล็กจะขนาด สองจุดห้า เซนครับ
สองจุดห้า เซน นะพิมพ์เล็ก
ก็จะเป็นแบบเด็ก
แล้วความหนาเท่ากันไหม
ความหนาก็ใกล้ๆเคียงกันครับใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเนาะ โอ้นะฮะ นะ อันนี้อันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่านำเลิกเหรอ
เนื้อเนื้อนำเลิกใช่ครับ
นำเลิกนะครับถ้าเป็นเนื้อเนื้อธรรมดานะเนื้อธรรมดาเนี่ย
นำเลิก
เอ่อจะจะเหมือนกับนำเลิกไหม
ก็จะไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือน
ก็จะแตกต่างไปในเฉดของสมมุติอย่างเช่นว่านเราก็จะเป็นเนื้อว่านเลยครับว่านเกสร
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
อ่าเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันหอม
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อ่าก็จะเป็นสีของเขาเลยครับ
อ๋อเราเราเราจัดทำรายการไว้หรือยัง
มีทำรายการไปแล้วแต่ว่าเรายังยังไม่เปิดครับ
มีมีทั้งหมด ยังไม่เปิด
ใช่ครับยังไม่เปิด
นะแย้มๆหน่อย
อ่า
ประมาณกี่รายการ
ประมาณยี่สิบรายการครับ
ประมาณยี่สิบรายการ
ยี่สิบรายการ
งานจิ้มหรืองานลุ้น
งานลุ้นด้วยครับ
อ๋องานลุ้น
งานลุ้นเนี่ยครับยี่สิบรายการ
อ๋อยี่สิบรายการเป็นงานลุ้น
ใช่ครับส่วนงานพิเศษเนี่ยที่จะร่วมบุญหลักๆเลยก็จะเป็น อ่านำเลิกกับชุดกรรมการ
แต่งานจิ้มรายการเราไม่มีใช่ไหม
มีแค่สองรายการนี้ครับ
สองรายการเองที่จิ้มรายการนอกนั้นเป็นงานลุ้นหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราลุ้นนะทั้งหมดเท่าไหร่
สองหมื่นองค์ครับ
สองหมื่นองค์กี่ลัง
อ่าสองร้อยลังครับ
สองร้อยลังงานลุ้นเราลุ้นพิเศษลุ้นอะไร
ลุ้นพิเศษอ่าก็จะมีพวกฐานทองกระบองทอง
อ๋อ โอ
เขาจะมีฐานในรูปแบบต่างๆออกไป
้ โอ
อ่าแต่แล้วก็มีหลังได้ลุ้นหลังแบบ
้นะฮะ อ่า อ่าฮะ
ลุ้นหลังยัน
อ่าฮะ
ลุ้นพิมพ์ต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับ
โอ
ที่เราใส่ลงไป
้ เพราะปกติงานลุ้นเนี่ยถ้าเป็นงานเหรียญเขาก็จะเป็นประเภทลงยา
ลงยาใช่ครับ
น่าจะเน้นอย่างนั้นแล้วงานเนื้อผงเนี่ยจริงๆเขาจะเน้นอะไรอ่ะ
ก็พวกปิดครับ
อือ
แบบพวกปิดทองคำ
อ่าฮะ
ปิดเงินปิดนาค
โอ้ โอ
แล้วก็เป็นแบบ
้
งานฝังครับแต่ว่าผงผงน้ำมันเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชอบงานฝังเท่าไหร่
อือฮึ
เพราะเนื้อเขาจะ เวลามันมีอะไรที่แปลกปลอมครับเวลาพระมันเซตตัวน้ำผึ้งมันดันมันดันออกมันทำให้ผัก้
โอ ดันเอาเอามวลสารที่ฝังเข้าไปอ่ะเอาเอาตัวฝังเข้าไปอ่ะออกมันจะดันออก
ใช่ครับ มันดันออก มันจะดันออกมันเหมือนฝืนเขาอะครับ
อ๋อนะ
แล้วมันก็ทำให้เนื้อแตกเนื้อระเบิด
ทำให้เนื้อแตกเนื้อร้าวนะครับก็เลยเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานหน้ากาก
ใช่ครับ งานหน้ากากอย่างนี้ได้ครับ
งานหน้ากากงานอะไรพวกนี้นะหน้ากากเรามีเรามีเซตไว้มีทองคำมีอย่างอื่นไหม
มีทองคำมี
อ่า
เงิน
เงิน
ครับแล้วก็มีทองมี ทองเหลืองทองแดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเราจะดูให้มันเหมาะสมที่สุดครับแต่รับรองว่าคุ้มคุ้มค่าแน่นอนครับ
ทองเหลืองทองแดงอะไรแบบนี้ ดูให้มันเหมาะสม รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วเเราวางงานไว้ระยะยังไงฮะ
ก็ในช่วง ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนกุมภา
กุมภา
กุมภาประมาณนี้ครับ
ประมาณปีหน้ากุมภาเพราะว่าอันนี้ก็จะปีแล้วจะหมดปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะนั้นกุมภาปีหน้าก็จะเริ่มนะในเรื่องของการเสกใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมาลองดูหาฤกษ์หายามหาวัน
นะเสก หาเลิกหายามนะครับแล้วก็จะนิมนต์เกจิปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะตอนนี้ก็จะอยู่ระหว่างนะระหว่างนะจองนะครับขอดูที่ใส่กล่องแล้วฮะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
นะใส่กล่องแล้ว
ที่ระลึก
อันนี้เป็นที่ระลึก
ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ก็คือจะให้ญาติโยมร่วมทำบุญในวันที่แปด มีแค่ห้าสิบชุดครับ
วัน โอ้ วันที่แปดนี้
วันที่แปดนี้ครับก็คือรายได้
มีแล้วมีของแล้วด้วย
มีของแล้วครับอันนี้ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ
นะเป็นที่ระลึก วางศิลาฤกษ์นะครับนี่ฮะรุ่นมหาโภคาทรัพย์นะแปลว่า
มาเหมือนมหาลาภครับถ้าแปลกันตรงๆอะไรอะ
โอ้เหมือนมหาลาภแล้วแหละคือลาภที่ยิ่งใหญ่
มหาโภคทรัพย์อะไรเงี้ยครับ
เอ อนะฮะนี่ฮะเอามีแค่ห้าสิบ
มีแค่ห้าสิบชุดเท่านั้นครับเพราะว่า
ห้าสิบชุดพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับ
ชุดละเท่าไหร่
ชุดละหนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้ร่วมพิธีไม่อะไรเขาอยากจะเขาอยากจะจองเนี่ยเขาจะทำยังไงฮะ
รายได้ ก็ติดต่อมาได้ครับที่เพจคัมภีร์นิวก็ได้ครับ
อ่าฮะ
หรือว่าติดต่อมาทางศูนย์จองสะพานบุญ
โอ้
ที่ท่าน ได้เคยซื้อขายกันเช่าหาบูชากัน
แล้วห้าสิบชุดจะเพียงพอกับความต้องการเหรอ
<laughs> ไม่แน่
ฮะ
ไม่ทันไม่ทัน
ฮะ
<laughs> ไม่รู้หมดหรือเปล่า
ห้าสิบชุดเนี่ยมันจะเพียงพอกับความต้องการเหรอนะเพราะว่านะอย่างนี้ไปเนี่ยพอออกไปปุ๊บเนี่ยมันไม่หมดแล้วเหรอเนี่ย นะ
ห้าสิบชุด
แต่จอง จองจองกันได้แต่ว่า
ใช่ครับแต่ว่าทันไม่ทันก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ทันไม่ทัน โอ้นะก็จะมีมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับห้าสิบชุดนะครับห้าสิบชุด
มีแค่ห้าสิบชุดครับ ห้าสิบชุด
นะห้าสิบชุดมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
ก็ ก็จะเป็นองค์ปิดปิดทองครับเนื้อเดียวกันครับกับเนื้อนำฤกษ์
นะ โอ
แล้วก็ข้างบนก็จะสลักว่าวางศิลาฤกษ์ครับ
้ อ๋อมีสลักวางศิลาฤกษ์ด้วย
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโค้ด
เป็นโค้ด
โค้ดหน้ายักษ์แล้วก็เป็นหมายเลขครับ
เอา โอ้โค้ดหน้ายักษ์กับหมายเลข
ก็จะเลขเดียวกันทั้งชุดเลยครับ
เลขเดียวกันคือทั้งสององค์เป็นเลขเดียวกันแล้วเลขเนี่ยห้าสิบชุด
ใช่ครับ ครับ
เลขก็ต้องหนึ่งถึงห้าสิบหรือไง
ก็ใช่ครับ
นะหนึ่งถึงห้าสิบ
มีแค่นี้ครับ
นะฮะ นี่ฮะก็ห้าสิบท่านเท่านั้นที่เอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าบางท่านเขาจองสองชุดสามชุดอะได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้
ก็เพราะว่าเรานำปัจจัยเข้าวัดอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่เรามีจำกัดอะไรว่างั้นเถอะมีแค่ห้าสิบชุดนี้นะครับในวันงาน
เรามีจำกัดแค่นั้นเองครับ ใช่ครับ เพราะว่าลูกศิษย์เห็นเมื่อวานพระอาจารย์แจ้งมาก็น่าจะ
แล้ว
ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เหรอแล้วสองสามวันนี้เราจะเปิดจองไหมไม่เปิด
ใช่ เปิดครับ
อ๋อเปิด
เปิดครับจะเปิดเดี๋ยวเราจะมีซุ้มอ่าจุดรับจองของทางวัด
อ่าแล้วแล้ว อ๋อใครมาร่วมงานก็จะเปิดเปิดให้จอง
ที่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วคนมาร่วมงานเรามีอะไรให้เขาไหมในสองสามวันนี้หรือไม่มี
ไม่มีเลยครับก็จะ
นะ
ไม่ได้เตรียมมาให้เลยครับ
ไม่ได้เตรียมให้แต่ว่ามาร่วมมา
ใช่แต่ว่าวันเสกเตรียมมาให้แน่นอนครับวันเสกใหญ่ใช่ครับ
วันวันเสกมีแน่นอนมีแจกแน่นอนนะครับนี่ฮะนะก็ นะ นี่เขาก็เตรียมงานไว้ค่อนข้างอลังการนะฮะท้าวเวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ประทานพรนะชื่อดีนะฮะองค์ใหญ่สูงสิบห้าเมตรสิบห้าเมตรน่าจะเลยหลังคาขึ้นไปนู่นนะ
ใช่ครับเลยขึ้นครับ
โอ้นะฮะนะนั่งบัลลังก์ฮะ
ภาพจากจากภาพจำลองแล้ว
โอ้นะฮะใครจะร่วมบุญก็ได้นะ
ร่วมบุญก็ได้ใช่ครับนี่บัญชีวัดก็มี
ใช่ป่ะ นะร่วมบุญธนาคารนะธนาคารธกสนะฮะ นะธกส บัญชีบ้านวัดบ้านอ้อนะครับสาขานนทไทยเลขที่บัญชีนะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า แปด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น
นะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
งานต่อ
นะนี่ นะเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับนะท่านจะได้เห็นหน้านิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปคุยกับน้องแบงค์ต่อนะมาให้เห็นหน้านะเกจิ
ได้ได้ ได้ให้แจ้ง
ที่จะนั่งปก นะครับนะเกจินะก็ที่นี่นะครับที่นี่ก็คือหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมองค์นี้นะครับนะเป็นเกจิวัดบ้านอ้อที่นี่ฮะเป็นเจ้าวาดด้วยวัดบ้านอ้อนครราชสีมาแล้วก็มีองค์นี้นะครับหลวงพ่อทองมาอัคคธรรมโมวัดป่าวังใหญ่นครราชสีมานะครับนะองค์นี้นะแล้วก็มีองค์นี้ครับนะหลวงพ่อรวยอัคคสาโรวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับแล้วก็มีนะพระมหาต่อธรรมรังสีวัดพระนารายณ์มหาราชนครราชสีมานะครับองค์นี้นะก็นะนามมงคลก็คือเงิน ทองมา รวย ต่อนะครับแล้วก็นาต่อเลยนะ
เงินทองมาต่อรวย
นะมหาโภคนะมหา โภคาทรัพย์นะเงินทองมาต่อนะครับ นี่ อยากร่วมบุญด้วยครับแหมนะร่วมบุญนี่นะท่านท่านจดเลขบัญชีดีกว่านะ อ่ะนะท่านจดเลยถ้าอยากร่วมบุญนะครับนี่ นะนี่ฮะเลขบัญชีนะแคปหน้าจอดีกว่านะฮะนะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับใครที่ดูอยู่นะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นะก็นะร่วมบุญได้ธนาคารธกสชื่อบัญชีวัดบ้านอ้อสาขาโนนไทยนะเลขที่บัญชี สี่สอง ห้าห้า
ครับ
นะครับหน้าจอเลยนะ
เอายังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมดเลย
เอา
คือต้องวางให้หมดเลยปะ
เอาให้เต็มก่อนพี่ถ้ามันวางไม่ได้ก็
เอา
ก็ยังไม่ต้องวาง
นะ
เอาวางให้มันเต็มก่อนวางให้มันเต็ม
นะ
เอาแต่จะจำจำเซตได้ปะ
แบงค์นอกจาก นะนอกจากมีเนื้อผงแล้วก็มีเนื้อโลหะด้วยเหรอ
อ่า แป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นคืองานขึ้นไว้หมดแล้วครับ
เหรอเป็นเนื้อโลหะด้วยใช่ไหม
ก็จะ ใช่ครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดจองครับอันนี้จะเป็นจะเป็นช่อนำฤกษ์ครับ
ยังไม่ได้เปิดจอง ช่อนำเลิก
จะมีหนึ่งร้อยแปดช่อ
หนึ่งร้อยแปดช่อ
มีทั้งหมดอ่า สิบเอ็ดเซตเซตละเก้าครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อมีอะไรบ้าง
สิบสองสิบสองเซตสิสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปด
อ่าฮะ
ใช่ครับก็จะมี
อ่ะเดี๋ยว
จะมีแบบ พิมพ์ละเก้าช่อครับช่อนำฤกษ์
ช่อนำฤกษ์พิมพ์ละเก้าช่ออันนี้เนื้ออะไรนี่
ใช่พิมพ์ละเก้าช่อ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนทองเหลืองครับ
เนื้อชนวนทองเหลืองโอ้โห
ที่ที่เราเอามวลสารมาแล้วเรามาหล่อไว้เป็นช่อเพื่อที่จะเอามาเข้าพิเศษนำฤกษ์ครับ
โอ้โห นะผ่องเหมือนทองเลย
ใช่ครับ
นะผ่องเหมือนทองคำเลย นะครับก็จะมีนี่เรามาดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็น
เป็นหน้าครับ
นะ เป็นหน้า
หน้าแหวนนะครับ
หน้าแหวนเหรอ
แล้วจะมีตัวเรือนของเขาเห็นไหมครับ
โอ
มั้นจะมีตัวเรือน
นี่นี่ โอ้หน้าแหวนกับตัวเรือน
ใช่เราเป็นงานสองชิ้นครับ
งานสองชิ้น
ใช่งานจิวเวลรี่
อันนี้เวลาเวลาที่เราถ้าเอาเป็นช่อนี่เราก็ต้องเอาไปไปแบบนี้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ครับ
มันงานช่อเหรอบูชาช่อเหรอ
อันนี้ ไม่อันนี้คือเราเป็นทำเป็นช่อนำฤกษ์ให้ทุกท่านรู้ว่า รุ่นเนี้ยที่จะทำยักษ์เนี่ยมีกี่แบบกี่พิมพ์ครับ
โอ
เราจะเอามาวางให้เห็นเลยว่าเราทำอะไรบ้าง
้ อ๋ออันนี้เป็นช่อมาก่อนแต่ว่าพอพอจองแล้วเนี่ยก็จะเป็นสำเร็จใช่ไหม
ใช่ พองานจริง ก็จะเป็นสำเร็จจะมีครับสำเร็จก็มีหล่อไว้เหมือนกันครับ
อ๋อสำเร็จก็มีหล่อไว้เหมือนกัน
ก็มีหล่อเป็นแหวนเหมือนกันครับ
นะแล้วมาดูช่อแบบนี้ก่อน
อ่าแปดเหลี่ยมครับ
นะช่อแบบนี้นี่แปดเหลี่ยมโอ้โหสวยมาก นะสวยมากนะแปดเหลี่ยมนะ นี่ฮะสวย หน้าแปดเหลี่ยมฮะ
เอาอันใหม่ ที่อันใหม่
นะคือ
ดูหน้ามัน
ด้านหลังเป็นอักขระยันต์นะจริงๆแล้วแบบเดียวกับเนื้อผงใช่ไหม
ใช่ครับ
นะแบบเดียวกับเนื้อผงแต่ว่าเนื้อผงเนี่ยด้านหลังอักขระยันต์อาจจะนะพอปั๊มไปแล้วอาจจะไม่ชัดแบบนะแบบโลโลหะนะฮะโลหะดูฮะอักขระยันต์นี่เราใช้ยันอะไร
อือหือ ยันเกาะเพชรครับอันนี้
ยันเกราะเพชร
ของหลวงพ่อปาน
พอปานโอ้โหอันนี้ครอบคลุมเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
นะโอ้ยันแล้วยันนี้เขายันเขาจะสวยมากนะยันเขาจะสวยมากยันเกราะเพชรนะ
ใช่ครับ
นะจะสวยมากอันนี้ควบคุมนะทุกอย่างเลยนะอักขระยันแบบนี้นะฮะ
อันนี้ อันนี้ที่เป็นที่สำเร็จประกบแล้ว
อันนี้คือ โอ้นี่ประกบแล้วนะครับนะประกบแล้วอันนี้เป็นแหวน
แต่ ใช่ เป็นแหวนครับ
แล้วแหวนเนี่ยเราจะเราจะจองแล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
เราเป็นเป็นแบบฟรี
เราแบบ free size ใช่ไหม
free size แบบนี้ครับ
โอ
เนี่ยแต่ free size นี้เราก็มีอีกห้าแบบอีกครับ
้ โอ้อันนี้ก็เป็น free size นะ
สมมุติไซส์ใหญ่ก็จะมีใหญ่แบบ free size อีก
โอ้ฟรี
กลางก็มีกลางแบบ free size อีก
โอ
เล็กก็จะมีเล็กแบบ
้
free size ก็คือเอาง่ายว่า
free size นี่เขาหมายหมายถึงว่า
ใส่ได้แน่นอนครับ
เขาเขาบีบเข้ามาได้
ใช่ครับ
นะง้างเข้าง้างออกได้บีบได้อ๋อเป็นแบบ free size นะ free size นะครับนี่นะเดี๋ยวนี้เขานะวิธีการทำนะครับอันนี้นะบีบได้ฮะบีบได้อันนี้ นะ นะนี่ฮะโอ้นะฮะ สวยทีเดียว นะสวยทีเดียว
อันนี้ก็ ให้บูชาเหมือนกันครับหน้างาน
ให้บูชา นะ
วันนำฤกษ์วันที่แปดนี่ครับ
วันที่แปดเรามีให้บูชาเลยเหรอ
ให้บูชาเลยครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าบางบางชิ้นที่เราอาจจะยังไม่ได้เลเซอร์ครับ
อือฮึ
ให้สั่งจองไว้ก่อนได้แล้วเดี๋ยวเราทางทีมงานส่งตามไป
อ๋อ อ๋อแต่งานงานทุกชิ้นเนี่ยเป็นงานเลเซอร์
ใช่ครับ
นะเลเซอร์เลเซอร์นี่เราเลเซอร์อะไรบ้าง
เป็นงานเลเซอร์ ก็
เลเซอร์โค้ด
เลเซอร์โค้ด
แล้วก็เลเซอร์เลข
เลเซอร์เลข แล้วก็จะมีเลเซอร์วาระเนี่ยครับอย่างอันเนี้ยผมก็จะเลเซอร์ไว้ว่าวางศิลาฤกษ์
อ๋อ อ๋อมีเวมีวาระ
เฉพาะ ชุดที่วางศิลาฤกษ์ใช่ครับ
อ๋อนะมี วาระนะครับนี่ฮะ นะ
ก็จะมีเลขเลขเราอย่างเซตนี้เราตั้งทำไว้เนี่ยคือจะมีเก้า เก้าช่อแต่เลขเราไม่ได้หนึ่งถึงเก้า
อ๋อ ครับ
เราก็จะลงเลขมงคลไว้
อ๋อ
หนึ่ง แปด เก้า
อ๋อ
ตองหนึ่งตองแปดตองเก้าโฟหนึ่งโฟแปดโฟเก้าเนี่ยครับก็แล้วแต่ว่าใครจะจะเอาเลขอะไร
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่เลือกไม่ได้ครับ
อ๋อ เลือกไม่ได้
ใช่ครับเลือกไม่ได้
นะ เลือกไม่ได้นะครับ
แต่ว่าเป็นเลขมงคล
แสดงว่าถ้าเป็นเนื้อเนื้อโลหะเนี่ย วันวันที่แปดสามารถจะบูชาได้
บูชาได้บูชาได้เฉพาะช่อนะครับ
นะบูชา เฉพาะช่อ
ใช่ครับเฉพาะช่อ
อ๋อช่อนี้ช่อเราบูชาช่อเท่าไหร่
ช่อละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
มีกี่ช่อ
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดช่อครับ
หนึ่งร้อยแปดช่อเราก็สามารถจะบูชาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะในวันที่แปดนั้นใครมาก็นะพอผ่านพิธีเรียบร้อยก็เอากลับบ้านได้เลย
วันที่แปด ใช่ครับ
นะนี่
ส่วนวาระใหญ่จะเอามาเข้าพิธีอีกเราก็เอาเข้ามาได้ครับ
อ๋อวาระใหญ่เราเราเปิดให้ถ้าท่านจะเอาเข้าพิธี
วาระใหญ่ ใช่ ใช่ครับ
นะก็ก็
เอาเข้าได้เลย
ก็มาได้อีก
มาได้เลยครับ
นะแต่ว่านะปกติก็เสกเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะ นี่ฮะ นะครับนะ นี่
ก็จะมีทางฝั่งทางฝั่งนู้นอีก
อ๋อนะฮะ
ช่อ
ก็ประลัมพิธีนะครับ นะก็จัดไว้ เดี๋ยวรอนะรอเลิกมงคลนะครับอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือน้ำผึ้งใช่ไหมนี่
ใช่ครับน้ำผึ้งครับ
โอ้น้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งบริสุทธิ์นะก็หลายขวดทีเดียวนะฮะนะน้ำผึ้งบริสุทธิ์ฮะนี่ฮะ
นะครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งดอกไม้ป่าตรงนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งแล้วก็จะมีน้ำมันตั้งอิ้ว
โอ้ น้ำผึ้ง โอ้
อ่า
นะตัวประสานเนี่ยนะตัวประสานที่ทำให้ให้ให้พระได้เกาะตัวเนี่ยนอกจากน้ำผึ้งก็มีน้ำมันตั้งอิ้ว
ก็มีน้ำมันตั้งอิ้วด้วยครับ
น้ำมันตั้งอิ้วด้วย
เพราะน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งอิ้วเนี่ยมันคือภาษาจีน
อืม อืม
ภาษาจีนที่หมายถึงว่าการแตกหัก
อืม
การปิแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเป็นน้ำมันชักเงาไม้หรือน้ำว่าน
อ๋อ อ๋อ
ที่เขาใช้เป็นยางครับทำจากยาง
อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเนื้อผงเขาจะมีกล้วยด้วยของเรามีกล้วยไหม
ตั้งอิ้ว ของเราไม่มีกล้วยครับ
ไม่มีกล้วย
ไม่มีกล้วยให้ครับ
นะไม่มีกล้วยเพราะเป็นสูตรเอกคนละแบบกัน
เป็นสูตรของเราใช่ครับ
นะเป็นสูตรคนละแบบกันแต่การจับตัวขององค์พระนะสุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผงน้ำมัน
ก็จะต่างกันออกไป ใช่ครับ
นะนี่นะครับนี่คือนะคือมวลสารนะที่นำเอามานะใช้ในรุ่นนี้นะครับเนี่ย นะส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยววันนะวันเราอยู่เราอยู่กันที่นี่สามวัน
สามวันเลยครับสามวันหกเจ็ดและแปดครับ
สามวัน นะ หกเจ็ดและแปดนะครับนะใครที่อยากจะมาร่วมงานก็มาร่วมได้ที่วัดบ้านอ้อนะครับนะนครราชสีมาพิกัด พิกัดหน่อยวัดบ้านอ้อนี่อยู่
พิกัดวัดบ้านอ้อเนี่ยอยู่ตำบล กำปัง
อ้าว
อำเภอโนนไทยนะครับ
นนทไทย
ถ้าวิ่งเส้น ตัดเลี้ยวซ้าย เฮ้ยผมก็จำทางไม่ได้
อือฮึ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้เข้า Google แล้วกัน
Google Map เข้า Google มาได้เลยครับมาถูกแน่นอน
เข้า เข้า Google มาถูกแน่นอน
ไม่หลงไม่หลงครับ จี พี เอส ไม่หลอกครับ
โอเค